จะมาย้ายต้นกล้าเบอร์เบิลมาร์คลงกระถาง นี่เราซื้อต้น พอเนื้อเยื่อมาหนึ่งกระปุกหนึ่งกระปุกมีสิบต้น ราคาหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท ก็มา แม่ด่างเป็นแม่ด่างก็คือต้นที่ไม่รอดเนี่ยจะเป็นต้นที่เป็นแบบสีเผือกนี่ เป็นเผือกที่ไม่รอด ส่วนเนี่ย ส่วนต้นที่รอดนี้ก็เขียวก็จะขยายไว้ลุ้นให้ออกด่างตามแม่ เดี๋ยวเรามา ไปย้ายลงกระถางกัน อันนี้บ่มมาได้ประมาณสองเดือนแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวไปดู เบอร์เบิลมาร์กนะ ลง
อ่ะแมวแมวแมวไม่กัด
อันนี้เป็นขุยมะพร้าวละเอียด
โนดู
อย่าเล่นเสียงดัง
มา
ขุยมะพร้าวละเอียดลงไปก่อนแล้วก็อันนี้เป็นเพอร์ไลท์เอาพอก่อนพอก่อนพอแล้ว เอ้ย peat moss
โอ้โน
เอา peat moss ไม่เป็นไรลูกจุ่มได้เลยนะ เอา เป็น peat moss อุ้ยชนกล้อง
เช็คมี
เทลง
โว้
เอาเพอร์ไลท์ลงไป
เพิ่งเคยทำเหมือนกัน เดี๋ยวทำได้ไหม
ขอบใจ
เทเลยอันนี้เป็นเพอร์ไลท์
อืม
ผสมแนวน้ำมาพรมนิดนึงนะ
น้ำ
อืม
ครบไม่เฉย
ผสมก่อนก็ได้ค่อยเอาน้ำพรม ก็ผสมให้เข้ากัน ลงไปต่อเป็นเป็น
แล้วตาโขบก็จะมากินขี้วัวครับ
เออเออเออ สี่อย่าง
มาแล้วค่ะ
ผสมก่อนเอาเอาน้ำเอาน้ำมา เอาให้นั่นนู่นเลยให้นั่นนู่นเลย
ไม่ต้องทำอะไร
เอาน้ำผสม เราเน้นวัสดุโปร่งเดี๋ยวเราก็ต้องทำให้ชุ่มนิดนึง ก็เลยเน้นเป็น
ในนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มเลย
อะไร เออนั่นแหละมันก็ลดน้ำไงมันเปียก มันก็โป่งนี่มันจะโป่งก็มีขี้วัวมี เพอร์ไลท์แล้วก็มี อะไร
คริสต์มาส
กินอย่างแย่
peat moss
ลืมตลอด
เหยียบเท้าเลย
<laughs> ลืมตลอดลืม peat moss อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง มัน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 ชื้นพอไหมเท่านี้
ก็ว่ามันได้อยู่นะ เพราะเดี๋ยวเราก็รดน้ำต้นไม้อีกอะ
อ่าใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวมาเอาลงกระถางเลย
น้ำฝนจะปลูกต้นไม้เหรอ
ใช่ เอาลองก้นเอานี่วาง นั่นแหละ ปึ๊บเทียบก่อนเออให้มันให้มันเหลือพื้นที่ลงไปนิดหนึ่งประมาณสองเซนใช่
แค่นี้
อ่ะก็ยกเลย ความออกสิอันเนี้ยอันนี้ก็พอแล้วลองก้นพอแล้ว
เราจะอ๋อพอแล้วใช่ไหม
เออ ล็อกคอดีๆหักแล้วนะโอ้ยเอามือกดระหว่างต้นสิ
อ๋อลืมลืมลืม ลืม เอานะ
เอาลงเลย
โคตรสวยเลย ปลูกต้นไม้ นี่ก็คือการปลูกต้นไม้นะคะ ไหน ปลูกต้นไม้น้องขวัญปลูกแต่ในกระถางแล้วก็ไม่มีกระถาง
พอไหม
พอพอ
แต่กระถาง
นี่หนึ่งต้นก็จะเป็นประมาณนี้ ไปเรียงไว้เอาให้เสร็จ
ระวัง
ให้เสร็จ
ให้เสร็จเอาให้เสร็จ
เจ็บ
ลงกระถางไหนยกขึ้นมาดูสักใบ ไอ้ครบอย่ามาตามกัด แป๊บ โอเคแบบนี้แหละอ่ะเดี๋ยวรดน้ำรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็อนุบาลกันต่อ เลี้ยงอีกเป็นปีไม่รู้จะได้ต้นละถึงหมื่นอย่างชาวบ้านเขาหรือเปล่า <laughs> บางคนเขาขายกระถางละเจ็ดโอ้ย อีกมือนึงจับไม้อีกมือนึงถ่ายคลิปสุดยอดเลย มันดื้อมากไอ้ไอ้อ้วน
อย่ามากัดคนนะคน
มีอะไร
อ่ะรดน้ำโอเครดน้ำให้ชุ่มแล้ว
อยู่เฉยๆนะ
โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆว่าเบอร์มาร์คหกต้นนี้จะเหลือรอดจนโตกี่ต้น แล้วจะได้รูปแบบไหนจะด่างไหมตามแม่ด่างไหม เดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ก็จบการ แยก เบอร์มาร์คเบอร์เบิลมาร์คลงกระถางเท่านี้ก่อน